สวัสดีครับ ผมฟุก Pindeakreezte Tower ครับวิดีโอนี้ผมจะไปเล่นเกม Play Together ครับ โอเค ก็ฟุกก็จะมาตกปลาทั้งหมด สิบ ครั้งครับ อ่า ตรงบริเวณริมชายหาดของ พลาซ่าครับ โอเค ก็เราก็มาเริ่มกันเลยครับ โอเค มาเริ่มกันเลยครับ ครั้งที่หนึ่งครับ ครั้งที่สองครับ โอ้โหปลาตัวใหญ่ ตั้งสติให้ดีๆ เย้ ได้แล้ว ปลาโลมา <laughs> โอเค ครั้งที่สามครับ ถุงขยะ <laughs> อันนี้ไม่นับครับ ครั้งที่สามใหม่ <laughs> ปลาแสงครับ ปลามีแสง <laughs> ครั้งที่สี่ครับ ครั้งที่ห้าครับ ครั้งที่หกครับ ครั้งที่เจ็ดครับ ครั้งที่แปดครับ ครั้งที่เก้าครับ ครั้งสุดท้ายครับ ครั้งที่สิบครับ โอเคครบแล้วครับ สิบครั้ง สิบตัว สิบครั้ง <laughs> โอเค โอเค ก็จบเรียบร้อยครับสำหรับเกม Play Together วิดีโอนี้ครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ ฟูปิกิทาวเวอร์ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ Goodbye see you again ขอบคุณครับ